สวัสดีท่านผู้ชมและ FC นะครับผม ก็พามาเก็บมุงดักกุ้งครับผม เป็นฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้ก็น้ำนิ่งๆแล้ว วันนี้ก็ลูกค้าก็สั่งปูอีกแล้วครับผม จะได้มีไปให้ลูกค้าหรือไม่ ไปติดตามผลงานกันครับ ไป มาดูผลงานหลังแรกกันครับผม ลูกค้าสั่งปูนะครับ ได้ปูจริงๆครับผมนี่ หลังแรกก็มาแล้วครับ ปูสี่ตัว กะกุ้งตัวเล็กๆครับ ดูหลังต่อไปกันครับ หลังที่สองนี่ตาปองเอาไว้ใกล้ๆฝายน้ำล้นเลยนะครับผม หมายเดิมครับ หมายเก่าครับ ภารกิจหาปูให้ลูกค้าครับผม อันนี้ได้เป็นกุ้งครับ ปูได้ตัวเล็กตัวเดียวนะครับ กุ้งเยอะ โอเคอยู่ครับผม ไป หลังต่อไปครับ หลังที่สามก็ตรงนี้เลยนะครับผม หน้าฝายเหมือนกันครับ ปูสองตัวครับ หลังที่สี่นะครับผม ปูให้ลูกค้าครับ สั่งมากันเยอะเลย ปูมันนะครับ เข้าไปทำน้ำยาปูกัน ก็ได้ตัวเดียวนะครับ ปู กุ้งตัวละเอียดยิบเลยครับ ไป หลังต่อไปครับ หลังที่ห้าครับผม ย้ายลงมามั่งนะครับ ไปบนยศหลายวันเลย โอ้ เข้าไปเนี่ย ดูท่าลงครับ มัดแข้งตัวเองนะครับผม โอ้โห ได้กุ้งอยู่ครับ อุ๊ย อุ๊ย โดดออก โดดออก ครับ กุ้งกับตัวสวยๆดีนะครับ แต่ได้น้อย โอเค ถือว่าได้แล้วครับผม ไป หลังต่อไปครับ หลังที่ 6 ครับผม ตรงนี้ ดูผลงานกันครับผม หลังที่ 6 ตอนกลางวันก็มีคนมานั่งตกปลากันเยอะนะครับ แต่ปองไม่ได้มาตกกับเขา โอ้ ปูไม่ได้ครับ อันนี้ได้กุ้งครับผม นี่ กุ้งพอมีตัวให้เห็นนะครับ หลังที่ 7 ครับผม มาคลองล่างปลาบูก็ยังไม่เห็นหน้าเลยนะครับวันนี้ โอ้ <laughs> โอเคครับ นี่ปูสี่ตัว พูดถึงปลาบูมาเลยนะครับ กุ้งก็ได้นะครับ อันนี้ นี่พูดถึงปลาบูมาเลยครับ <laughs> ปล่อยครับผม ปุ๊บ ไป โอเค เก็บ หลังที่ 8 ครับผม หยอเหลือประมาณ 10 หลังนะครับ พังหมด ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับ ดูผลงานหลังที่ 8 กันก่อนครับ โอ้ แปด โอ้ สองตัว กุ้งไม่มีเลย โอเคครับผม รู้เรื่อง หลังที่ 9 ครับผม เลาะดักไปเรื่อยๆนะครับผม ได้ไม่ได้ก็วัดกันทีนึง กุ้งสองสามตัวเองครับ คืออะไรกันเนาะ ไอ้หลังต่อไปครับหลังสุดท้ายแล้วไง หลังสุดท้ายแล้วมั้ง10หลัง มีอะไรให้ชมกันบ้างเอ่ย สามหลังสุดท้ายนี่ปูไม่เข้าเลยนะครับ เข้ามากุ้งนิดหน่อยครับผม กุ้ง10 กว่าตัวครับเอาไป เดี๋ยวยังไงเราไปสรุปผลงานไปเจอกันที่บ้านนะครับผม วันนี้ก็ ไม่ค่อยมันเท่าไรครับไปเดี๋ยวไปดูผลงานรวมที่บ้านครับ ไปกลับบ้านกันครับ ครับก็ผลงานที่ได้วันนี้นะครับผมนี่กุ้งไม่เท่าไรครับ ขีดครึ่งได้อยู่ครับ ก็ปูครับเราจะไปส่งลูกค้าครับได้ประมาณ สัก2 โลได้อยู่ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตาปองกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลำลาครับสวัสดีครับ